สวัสดีครับทุกคน อยู่อยู่กับเอลโมในช่อง PhotoExe กันอีกแล้วยูฮู วัน วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวตัวละคร โทมัสแหนตอนตอนนั้น เอ็น พี ซี ยังไม่ไม่สมบูรณ์เลย หรือว่าผมไม่ได้โหลดมา อืม มา งั้น งั้น เดี๋ยวจะโชว์ตัวละครให้ดูเลยนะครับแอบ มาถือกล้องก็ลำบากเนาะ มันจะมีถึงสองร่างนี้ นี่ นี่ไงรถรถไฟ โอ้เอาเอาเอา มา โทมัสนั่นเองนะครับ มาว่ามันจะโหดขนาดไหน เอิม มันจะโหดหินขนาดไหน มา ว่าเอลโมจะจะทำอะไรมันได้หรือเปล่า นี่ ร่างร่างที่สองของมันจะเป็นยังไง โห ดู ภาพเต็มมันต้องบิน นี่ ดูไกลๆดูไกลๆ นี่ครับทุกคน นี่ไงครับโทมัส เดี๋ยวมันจะโหดหินแค่ไหน มา เดี๋ยวลองเสก เอ็น พี ซี มาก่อน อืม เอาใครก็ดี เอาเป็น เอ่อ คอสตูมแมนก็ได้กัน ต่อสู้กัน นี่ การต่อสู้ โอ้โห โอ้โห สู้คอตูเมก็ได้ โอ้โห โหดจริงๆเลย ลองไล่ระดับมาก่อน ไล่ระดับมาการ์ตูนแคทก็ได้ มันไกลไป แต่เห็นแต่หัว นี่ไงก็ต้องเห็นอย่างนี้ ไม่ บอลโหดมากโหดมาก เดี๋ยวเอาเป็นรถไฟใช่ไหม ก็คือปุ่มเมนูนี่คือมันต้องกดคีย์บอร์ดต้องสองอัน มา ถ้าโหดขนาดนี้ โหดขนาดนี้ไม่มีใครสู้ได้ใช่ไหม เจอกับตัวตัวพวกเดียวนั่นเองเลย รถรถไฟ วี เอส รถไฟ มา รถไฟกับรถไฟสู้กัน มา เอาไปไหนอ่ะ เฮ้ย ลงล่างเหรอ งั้นต้องลงตามไปดูแล้วแหละ ว่ามันอยู่ที่ไหน นี่ไง นี่ อยู่นี่นี่เอง นี่ไงโอเป็น โอ้โห ว่า ว่าเอลโมจะฆ่ามันได้ไหม โอ้โห สู้นานมาก มา โอ้โห ชนะ เทอีเตอร์ชนะไป อันนี้ขอทำการปิดเสียงนิดนึง เพราะว่าจะขอสู้ สู้กับ เออขั้นเทพอาริส ไม่สู้กับขั้นเทพอาริส เบมอดจะไม่สู้เลย เดี๋ยวต้องเจอสุดยอดกระปอมอย่างเบเฮมอธ สุดยอดกระปอม ที่โหด ที่โหดที่สุดของเทเวอร์เฮนเดอร์สัน ไม่ไม่โหดเป็นอันดับสองรองจากแอร์คราฟต์ชาร์ก โอ้ตัวใหญ่มาก ถ่ายไม่เต็ม ตัวใหญ่มาก นี่ ย่อส่วนสิรออะไร ปึ๊บ แล้วก็ย่อส่วนเบมอด ออกประมาณนี้ก็พอ วี เอส thomas สู้กันเลย เอาเท้าลูบ เบลมอดใช้เท้าลูบ เท้าลูบนี่คือทำ ทำ ทำเลือดหายไปไปเยอะเหมือนกัน เท้าลูบ เท้าลูบไม่โดน นี่ขนาดใช้เท้าลูบยังยังตายเลย อ่ะ ต้องสู้กับท่านเทพอาเรสแล้วแหละ มาเทพเจ้าเอเรส มา ถ้าเกิดมีเสียงเพลงเลยก็ ไม่เอามาสู้เลย ไม่มีเสียงเพลงเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์ แล้วก็เจอ ต้องเจอ โอ้โห ปิดเสียงเพลง แล้วก็รอสักพักไปก่อน โอเค เสียงเพลงดับไปแล้วก็เปิดได้ เอาละทุกคน อ่ะ มา คาเมล่า เป็นไงบ้างครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยววัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ